สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็ถึงวันที่จะประกาศผลรางวัลกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งพัน Subscribe กันแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าผู้โชคดี ห้า ท่านจะเป็นใครกันบ้าง พี่ข้าวปั้นจะเป็นคนจับรางวัลให้น้องๆเอง มาลุ้นกันเลยค่ะ ใครที่เป็นผู้โชคดีที่มีรายชื่อในคลิปนี้ ให้ติดต่อกลับมาในกล่องข้อความของ YouTube ด้วยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะส่งข้อความทาง YouTube ยังไง ให้ทำตามรูปตัวอย่างได้เลยนะคะ อันดับแรกให้น้องๆคลิกไปที่คำว่าเกี่ยวกับตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้คลิกต่อไปที่คำว่าส่งข้อความค่ะ ให้น้องๆบอกชื่อและที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ พี่ข้าวปั้นจะได้ส่งของรางวัลน่ารักน่ารักไปให้ถึงบ้านกันเลยค่ะ พี่ข้าวปั้นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดของรางวัลไปไม่ต้องเสียใจ พี่ข้าวปั้นสัญญาว่าจะมีกิจกรรมมาให้น้องๆร่วมสนุกกันอีกแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้พี่ข้าวปั้นต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ